สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะมาดูการตัดท่อนะครับผม เพื่อดูท่อแคทนี่ครับผม นี่นะเป็นอย่างนี้นะครับ พอออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผมนี่ ที่ว่ามันอุดตันก็ตรงนี้แหละครับผม นี่ มันเป็นของโตโยต้าครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับท่อโตโยต้านี่เห็นไหมครับ นี่ มันมีอยู่สองช่วงครับช่วงนี้กับอีกช่วงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นี่เอาออกมาแล้วนะครับผม นี่ ไอตัวนี้ก็ราคาก็โอเคครับผม นี่ครับตัวหนึ่งมันจะอยู่ข้างในนี่ครับผมนี่ ของโตโยต้านะครับผม เนี่ยครับดูชัดๆครับมันจะเหมือนกัน ป๋ามันเหมือนกันหมดไหมครับเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเนาะ
แต่บางรุ่นมันก็แตก
อ๋อ มันถ้าเวลามันใช้นานๆมันก็จะแตกเหมือนเขาว่ามันตันแล้วเราไปทะลวงท่อเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อครับผมนี่ครับผม ตัวกรอง ตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรครับ
กรอง มลพิษ
กรองมลพิษเนาะอ๋อโอเคครับ นี่ครับผม นี่อยู่สองอันเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันครับว่าเดี๋ยวพี่เขาเจาะอีกตัวหนึ่งให้ดูครับผม นี่ครับตัวนี้รูเซ็นเซอร์ท่อไอเสียครับ นะฮะ อ่ะเลยเจาะ นี่ครับ โหร้อน <laughs> ร้อนมากแล้ว นี่ครับผมนี่ตัวเท่ากันครับผมสองตัว
กันนั่นแหละ
เหมือนกันเนาะ ไอตัวนี้มันเป็นใยผ้าหุ้มไว้เฉยๆเนาะ มันตัวนี้ไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ๋อนี่ครับผม อ๋อ มันเป็นทองคำขาวนะครับผม นี่ พอแกะออกมาก็อย่างนี้แหละครับ เวลาที่เขาว่าท่อมันตันท่อมันตันนะครับผม นี่ตัวนี้แหละครับมันตัน นี่ เขาก็ต้องไปทะลวงออกครับ นี่ครับผมดูปากท่อเขาก็เป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับผม นี่ก็ไปนู่นนะครับ เชื่อมเลยนะไม่ต้องอันนั้นเนาะ <laughs> นี่ อันนี้ก็ ออกท้ายรถเราครับ ดำเลยครับผม ดำปี <laughs> ดูเชื่อมกลับคืนครับเวลาจะไปเปลี่ยนอีกคันนะครับผมถ้าใครจะเปลี่ยนก็เนี่ย เปลี่ยนได้เลยครับผม นี่ ใช้ทองเหลืองครับเชื่อม ช่างผู้ชำนาญงาน วิธีเนี่ยเชื่อมคืน เอาแคทออกแล้วครับตัวนี้อ๋อเราต้องเชื่อมอย่างนี้ก่อน โอ้บางมากเลยครับนะ บางนะ นี่ดู เชื่อมคืนครับนี่มันจะเป็นรูอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็เอาได้อย่างนี้ โอ้ใช้ฝีมือเหมือนกันเนาะ
รถสีอะไร ไม่ต้องจะมีปัญหา
เชื่อมกลับคืนครับ
ไม่น่าจะมี
อย่าตื่นเต้นนะ <laughs> อย่าตื่นเต้นนะผมถ่ายเนี่ย <laughs> ใช่
ได้ เดี๋ยวประมาณบ่าย 3เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมก็ไปเลยไง ครับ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 
โอ้โห เชื่อมคืนโหร้อนครับนี่โอ้สวยสวย
อยากฟ้องเอา
นี่ครับเรียบร้อย แล้วก็ไปใส่คันใหม่ครับใครจะเปลี่ยนมาเปลี่ยนได้นะครับผม นี่ครับผม หลังจากเอาแคทออกแล้วก็ตัวนี้กันไฟโชว์หน้าปัดนะครับรถนี่ ตัวนี้ครับผมใส่ตัวนี้แล้วรับรองครับ หน้าปัดไม่มีโชว์ครับผม
นั่น
ครับมาใส่ตัวนี้นะครับผมเอาใส่ในรูนี่ ตอนนี้ก็เชื่อมก่อน
นู่นแล้วกันเดี๋ยว
เชื่อม3 จุด 1 2 3ครับให้มันติดแม้มันเคลื่อนไหว ให้มันเคลื่อนครับเรียบร้อยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนครับผมจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ